สบายดีพี่น้องสบายดี ตอนนี้หลังจากสำเร็จ กลมันแล้วเนาะถอนมันแล้วก็สิ ตอนนี้ปลูกสำเร็จตอนนี้กำลังออกประมาณคืบหนึ่งประมาณ ประมาณเจ็ดแปดนิ้วนะพี่น้องเนาะกำลัง กำลังออกรากออกผลตอนนี้เนาะพี่น้องก็งามเลยทีเดียวเนาะสวน เฒ่าแม่บ่าวok สปปลาวพี่น้อง มันสำปะหลังเนาะพี่น้องกำลังงามเลยแต่หลังจากได้ฟ้า ได้หมากได้ฝนน้ำฝนตกเนาะพี่น้องเนาะมันเพิ่นกำลังงามเลยทีเดียวตอนนี้กำลังเร่ง ใส่ปุ๋ยให้ ระเบิดหัวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฉีดยาอยู่ น้องไส้หลาบ่าวok เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นฉีด ให้มันออกหัวงามเนาะพี่น้องเนาะ ตอนปลูกก็ใส่แล้วพี่น้องระเบิดหัวเนาะพี่น้องเนาะให้หัวมันออกออกรากแล้วก็ ให้เป็นหัวหลายๆเนาะพี่น้องเนาะมันสำปะหลังในชนบทบ้านนอกของนาบ้านบ่าวokเนาะพี่น้องอันนี้คือไร่ที่หนึ่งเนาะ ไร่ที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ ใหญ่กว้างปลูกซ้ำที่แรกก็แม่นน้อย แถวนี้นะฮะยังไม่ได้ฉีดนี่ กำลังงามเขียวอยู่พี่น้อง เห็นแล้วตาออนซอน อีกไห่หนึ่งกำลังแบบว่ากำลังงามคือกันเนาะพี่น้องอีกไร่หนึ่งเนาะ อันนี้สิเป็นกอหน่อไม้ไร่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นปลูกไว้แล้วก็จะมีสวนหมากนาดสับปะรดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นปลูกไว้กำลัง เป็นหมากเลยจะหน่อยบ่าวokสิขนเมื่อพี่น้อง ได้ประมาณ ส่ำ ทั้งรถวิโก้คอยาวเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งแล้ว ก็สิปลูกหลายอย่างผลไม้รากไม้หมักแตงหมักถั่ว งามเลยทีเดียวเนาะประมาณ ราวๆเดือนหนึ่งเดือนสองเราเพิ่นสิมีการเก็บกู้เกี่ยว และก็กลมันเลยเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเสร็จข้าวนาปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเกี่ยวข้าวนาปี มันปีนี้พี่น้องฝนตกดีฟ้าฝนดีก็ส่งผลให้ มันพี่น้องชาวลาวก็งามเลยทีเดียวปีนี้เนาะมันบ่แล้งคือปีที่แล้วนี่ ปีนี้ก็ <coughs> ผู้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 ทางนี้ก็มีนะสวนกล้วยเพิ่นบัง กำลังงามเลยพี่น้องเนาะประมาณ สิบ นิ้วกำลังเอากำลังอันแบบว่า หาก ลำมันกำลังป่งได้ประมาณสิบนิ้วสิบสอง สิบสามนิ้วบางต้นกันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องบ่าว OK สปปลาวหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวลาวในชนบทบ้านนอกขอกนา เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะบ๊ายบายสบายดีสุขุทุกคน